อ๋อของอายอนพี่ลิต้านึกออกแล้วของชิกิต้ายังนึกไม่ออกแต่อายอนนะคะ She's like a lady body ที่พี่ลิต้าร้องบ่อยๆของชิกิต้านี่น่าจะคาเฟ่นี่นะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ Oh my god Oh my god อลังการเกินไปโอ้เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทช้อปปิ้งกอยบู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Obby Creator นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าค่ะจะพาทุกคนนะคะมาดูหอคอย Baby Monster นั่นเองค่ะ We're Baby Monster Get ready here we come We're Baby Monster and that was a seven one We're Baby Monster มีใครรู้จัก Baby Monster ไหมเรียกว่าสาวกนะคะ ติ่งเกาหลี K-pop ใดๆต้องรู้จักนะคะ เรียกว่าเป็นวงลูกนะคะของ Blackpink นั่นเองนะคะ ชื่อว่าวง Baby Monster นั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงเขาก็จะมีแบบเพลงดังๆ เยอะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Batter Up นะคะ Better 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 Up หรือว่าจะเป็นเพลง You tell me that you need me Why you walk away keep แล้วก็หรือไม่จะเป็นเพลง If I come close baby would you like that If I give someone to give it right back หรือว่าจะเป็น Got them all gone shish shish shit หรือว่าเพลงล่าสุด For เอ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 เวนี่เป็นไงพี่ลิต้านะคะ เรียกว่าเป็นสาวก Baby Monster เลยทีเดียวเรียกว่าทุกคนเนี่ยเด็กทุกคนในวงนะเด็กกว่าพี่ลิต้ากันหมด แต่ว่าพี่ลิต้าก็ถือว่าเราจะสนับสนุนนะคะ เรียกว่าวงลูกๆของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถ้าใครนะคะไม่รู้จักก็ไปติดตามได้นะคะ เพลงดีๆเพียบเลยนะคะ ทาง YouTube ไปหาฟังกันได้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เนื่องจากว่าพี่ริต้าเนี่ยชอบ Baby Monster มากนะคะ น้องอนูนะคะก็เลยรู้ใจรู้ใจนะคะ สร้างหอคอย Baby Monster มาให้พี่ริต้าเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ FC ของเรานะคะที่โชคดีจอยทันจอยทันนะคะ มีน้องป๊อปปี้นะคะ น้อง 16 17Y นะคะ น้องนานาริสนะคะ น้องชี น้องมี น้องไอรีนนะคะ น้องปันฝัน น้องหนูดี น้องโทมัส น้องยี่หวา น้องจีนี่ น้องจูจี้ น้องมินนี่ น้องอันดา น้องไอริน น้องนิชา แล้วก็น้องเพนส์นั่นเองนะคะ ซึ่งใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ลิต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ลิต้านะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบลิต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ในเกม Roblox ที่น้องๆใส่กันด้วยนะคะ มี 10 สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ลิต้าและคลิกเขาเขียนฉันได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้ง สีขาวและสีดำเลยนะคะ ตัวละ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์ และที่สำคัญทุกออเดอร์นะคะ จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox ด้วยนั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งซื้อเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูหอคอย Baby Monster กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปค่ะ Baby Monster นะคะ กดใจแล้วมีให้ donate ยังไม่มีให้ donate นะคะ เราเข้าไปดูข้างในกัน for อ๋อนี่สมาชิก member นะคะ มี 7 คนมาดูกันว่าพี่ลิต้านะคะ จะจำชื่อได้ทุกคนไหม อันนี้รามินะคะ หรือว่าฮารัมนั่นเองนะคะ อันนี้อาสานะคะ อาสาเป็น main rap ฮารัมนะคะ หรือรามิเนี่ยเป็น main ร้องนะคะ และอันนี้รุกะนะคะ เป็น main rap นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ชิกิท่านะคะ ชิกิท่าเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น main ร้องและ main เต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้พาริตานะคะ เป็น visual นะคะ แล้วก็ main ร้องนั่นเองเป็นคนไทยเหมือนกันนะ เรามีคนไทย2คนนะคะ แล้วก็อันนี้อาฮยอนนะคะ I love you dangerously นี่เขาแจ้งเกิดจากเพลงนี้เลยอาฮยอนเป็นคนเกาหลีนะคะ แล้วคนนี้นะคะก็คือน้องแสงเหนือนั่นเองนะคะ หรือเรียกกันว่าโรล่านั่นเองนะคะ เป็นคนเกาหลีนะคะนี่7คนรูปแบบสวยๆเลยนะคะเนี่ย If you come close baby would you like that เอ้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นรูปของอัลบั้มล่าสุดนี่นะ เพลง Forever นะคะนี่พี่ลิต้าชอบทุกเพลงเลยนะพี่ลิต้ารู้สึกว่าเพลงเพราะทุกเพลงเลยอะแล้วพี่ลิต้าก็จะแบบคือพี่ลิต้าจะชอบร้องเพลงนี้ทุกครั้งที่ขึ้นหอคอย หรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่ลิต้าจะชอบหลุดนะคะ หลุดในการร้องเอาแบบโอ้โอ้ยพี่ลิต้าชอบเก้าอี้นี้อยากถ่ายรูปกับเก้าอี้เอ้ยมานั่งเก้าอี้กันนี่ถ่ายรูปกับ Baby Monster กันว่า Baby Monster get ready here we come นี่ไปอ่ะทำไมถึงเป็นสีฟ้า เพราะว่าอัลบั้มใหม่ของเขานะคะ มาในธีมสีฟ้าๆนั่นเองนะคะ Forever คือจะไม่มีความเป็น monster มากเท่าไหร่นะคะ จะมีความแบบ baby ผสมกับความ monster นั่นเองแล้วเอื้อเอื้ออะไรกัน เอื้อกันใหญ่เลยอันนี้ถือว่าเป็น checkpoint หรือไม่ก็ไม่รู้นะคะ นี่อันนี้คือโรล่านะคะ คนแรกชาวเกาหลีของเราฟอ เอเอนี่ ส่วนคนนี้นะคะจะต้อง Do or die all my life yeah you ain't seen nothing yeah got them all gone เป็นเรียกว่าเป็นท่อนไวรัลใน TikTok เลยนะคะ ส่วนอันนี้อาสานะคะ อาสานะคะ จะต้องแรป Cause anybody say be up to me say nothing when I call you be running I will never fight yeah was on but it's on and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  อันนี้อาฮยอนนะคะ จะต้องท่อนอะไรดี ก็ต้อง I love you dangerously นะคะอาฮยอนโอ้ Cause all those girls know what you need ส่วนชิกิท่านะคะ ชิกิท่ามี อ๋อ I gonna worry some เอ้ยไม่อันนั้นอาสาชิกิท่านี่เขามีท่อนอะไรที่ ที่แบบเป็นไวรัลบ้างนะ พี่ริต้านึกไม่ออกของชิกิท่าอ๋อ ของอายอน พี่ริต้านึกออกแล้วของชิกิท่ายังนึกไม่ออกแต่อายอนนะคะ She's like a like anybody ที่พี่ริต้าร้องบ่อยๆของชิกิท่านี่น่าจะ นี่น้องไอริสบอกพี่ริต้า main แคนนี่เหรอคะกำลังไม่ได้คือไม่ได้ main แคนนี่หรอกแต่ว่ากำลังนึกอยู่นะคะ อ๋อ นี่บาดบาดบาดกะจิกะจิรีมทัจิทักิเป็นใจใจ everybody get down นี่ท่าเต้นนะคะ ถึงแม้ชิกิต้าจะไม่ได้ร้องท่อนนี้นะคะ แต่ว่าท่าเต้นท่อนนี้เป็นที่เลื่องลือมากๆ เป็นท่าไฟช็อตนะคะของแคนนี่นั่นเอง แล้วอันนี้รูกะนะคะรูกะ it's like that like that how you right right back now you on the right track queenness นี่เขาเป็น main rap นะคะ เขาก็จะแรปเยอะหน่อย อันนี้พาริชานะคะ จะต้องร้องท่อนอะไรเดีย Cause all those girls know what you need but I know the way to make sure you never leave ร้องท่อนนี้ปะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้โรล่าโรล่าเหรอเอ้ยโรล่าอีกแล้วนะคะโรล่ามาอีกแล้ว โอ้โห ตอนนี้ไม่โฟกัสที่การเล่นนะคะ โฟกัสที่ตัวละครมากกว่าตอนนี้ รามิมาอีกแล้วนะคะ รามิ If you come close baby would you like that If I give some would you give it right back นี่พี่ริต้าจำท่อนรามิได้ If I show you that I know นี่ส่วนอาสานะคะ จะต้อง I got no worries on my mind no mom to Anna so you can say goodbye It's bitter and sweet นี่อายอนนะคะจงหาหนูก็ be I'm spreading my wings like I believe ชิกิท่าไปอีกแล้ว นึกไม่ออก Baby I was a dream you thought I was your ม차로 착각하지 마 นี่มาอีกแล้วลูกกะมาอีกแล้ว นึกไม่ออกนะคะเนี่ยวิดีโอฮัตเตปูปุ่มพามโนโนบาเดจินนันเด้งฮันเนจอนฮันเนจิดิกายาพาริตามาอีกแล้ว I give you all of me อันนี้มากัน7คนเลยไม่รู้จะร้องท่อนไหนดี เอ้าหมดแล้วเหรอ โอ้โห คือพี่ลิต้ามัวแต่ฝอยอยู่นะคะเนี่ยขึ้นมากันได้ครบแล้ว โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง เย้โอเค สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ หอคอย Baby Monster เรียกว่าทำกันได้ไม่ยากเลยพี่ลิต้ายังไม่ตายเลยสักจุดหนึ่งนะคะทั้งๆที่พี่ลิต้าก็ไม่ค่อยมีสมาธินะคะเพราะมัวแต่ร้องเพลงแต่ว่าก็ขึ้นมาได้เฉยเลย แปลว่าหอคอยไม่ยากจริงๆ โอเค เยี่ยมต่อไปโอ้โหอันนี้คือหอคอย Galaxy Tower ของน้องโทมัสซึ่งน้องโทมัสนะคะ เนื่องจากว่าวันที่พี่ลิต้าจะลงเนี่ยจะเป็นวันเกิดน้องโทมัสแล้วนะคะ แล้วก็เลยมาชิง ทุกคนพิมพ์ Happy Birthday พี่โทมัสเร็ว หมายถึงว่าในคอมเมนต์นะคะ Happy Birthday โทมัสด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็น FC ตัวยงที่อยู่กับพี่ลิต้ามาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้จริงๆแบบ 3 ปีนะคะ เรียกว่าน่าจะเป็นคนเดียวนะคะ ที่ยังอยู่นอกนั้นหายกันไปหมดแล้วนะคะ เรียกว่าเติบโต แยกย้ายกันไปเติบโตเพราะว่า 3 ปีเนี่ยคือ get น้องๆ get ไหมว่าช่วงอายุอ่ะที่น้องโตขึ้นอ่ะน้องก็จะเริ่มไม่ดูพี่ริต้าแล้วหรือว่ามีงานเยอะขึ้นมีเรียนหนักขึ้นแล้วนะคะการบ้านเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะนี่ donate เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องโดนัทน้องโดนัทมาจากไหนน้องโทมัสนั่นเองนะคะนี่แล้วน้องบอกว่าสร้างหอคอยนี้มาให้พี่ริต้าเล่นในวันเกิดหนูนะคะเพราะว่ามันเป็นหอคอยที่สวยมากนั่นเองนะคะพี่ริต้าโดให้100 โลโอเคนี่นะคะ Galaxy Tower นะคะสุดสวยของเราอะเราไปเริ่มดูหอคอยนี้กันเลยดีกว่าคาเฟ่นี่นะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยคือน้อง spoil แล้วนะคะว่าอยากให้พี่ลิต้าเล่นหอคอยนี้มากเพราะหอคอยนี้อลังการมากแต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะคะโอ้กระโดดไปบนดาวเคราะห์ต่างๆเพื่อไปหอคอย oh my god นี่เราอยู่โอ้กาแล็กซี่จริงๆว้ายอะไรเนี่ย oh my god อะไรเนี่ยเฮ้ยรู้สึก excited จริงๆอะทุกคนมันคืออะไรตายเขาให้กระโดดบนดาวเคราะห์พี่ลิต้าไปกระโดดอยู่ตรงดาวหางไฮเล่นะคะกระโดดผิดอันไปหน่อยโอเคเราต้องกระโดดไปตรงดาวเคราะห์เท่านั้นนะคะ oh my god มันสวยมากอะมีจรวดกับ UFO ด้วยนะ oh my god นั่นไงจรวด oh my god สวยมากๆเลยโอ้สวยมากจริงๆทุกคนแต่ว่าทำยังไงมันถึงจะไปถึงหอคอยนั่นได้ ฮ่าโอ้โอเคเหยียบวันนี้ได้เหยียบอันนี้ได้หุยคือดีอ่ะพี่ลิต้ายังไม่เคยเห็นหอคอยที่มันแบบมีแรงโน้มถ่วงแบบนี้แล้วก็แบบพื้นหลังเป็นกาแล็กซี่แบบนี้คือน้องทำได้ไงอ่ะแบบเราไม่เห็นหอคอยอื่นเลยเราเห็นแบบพื้นหลังเป็นกาแล็กซี่หมดเลยอ่ะ my god นี่เข้าไปได้แล้วนะคะนี่โอ้โห แล้วหอคอยยาวด้วยหุยแต่ว่าหอคอยน่าเล่นมากๆเลยอ่ะแล้วคือแบบมัน Amazing ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเห็นเลยค่ะตั้งแต่แบบข้างหน้าตรงนั้นเลยอ่ะถือว่าน้องโทมัสนะคะ FC ตัวยงเรานะคะไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะคะออกมาดีมากดีมากจริงไปกันต่อ เรานะคะก็จะไม่ตายในหอคอยนี้แน่นอนขนาดหอคอยที่แล้วยังไม่ตายเลยทั้งที่คนอื่นเขาเอื้อกันเยอะ ทำไมพี่ลิต้าพูดทีไรล่วงทุกทีเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะมี checkpoint ใช้ shift lock ให้สบายใจเพิ่มขึ้นดีกว่า four เราก็จะเอาเพลงของ Baby Monster นะคะ มาร้องในหอคอยกาแล็กซี่ของน้องโทมัสคือสวยมากจริงทุกคนดูข้างนอกสิพี่ลิต้าขอสถาปนานะคะให้หอคอยนี้นะคะเป็นหอคอยที่แลดู Amazing นะคะไทยแลนด์มหัศจรรย์ที่สุดนะคะในปี 2567 นั่นเองค่ะเย้ ควรค่าที่คุณคู่ควรมากๆอะไรโอเค โอเคแล้วก็หอคอยจะเน้นสีม่วงเพราะว่าโทมัสน่าจะรู้ว่าพี่ลิต้าชอบสีม่วงนะคะโทมัสบอกเปล่าหรอกค่ะคือหนูเห็นว่ากาแล็กซี่มันก็เป็นสีม่วงดังนั้นหนูก็เลยใช้ธีมสีม่วงนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ลิต้าเลย <laughs> อันนี้พี่ลิต้าพูดเองนะคะโอ้ โดนไปแล้วเอื้อนึงนะคะแต่ว่ายังไม่ตายนะคะเป็นหอคอยที่แลดูยาวๆเนาะแต่ก็เล่นเพลินๆอ้าวหวัดดีน้องมินชอบไก่พือเอากระโดดไม่ขึ้นขาสั้นนะคะกระโดดไม่ขึ้นมี นี่ไม่มีอะไรที่มันยากนะคะสวัสดีค่ะโทมัสชอบไก่พื้อุ้ยอันนี้เป็นเหมือนแบบอุ้ยเหมือนฟองสบู่เลยเมื่อกี้นี่ไม่มีอะไรยากจริงๆแต่อย่าตกไปโดนลง checkpoint ก็พอค่ะโอ้ตกเลยแต่ว่าไม่ได้ลง checkpoint ไม่เป็นไรโบโชเดซชิลอ๋อโลล่าโลล่าพี่ริต้าจำได้แล้วว่าโลล่าร้องท่อนไหนอุงกาโอโซบาอีจะเนชาเนนิกา จะใช่แล้วก็ลามีนะคะจะใช้ปูชัวนี่กายทำดินซอยแล้วก็อาสาทำซับโอกะละโอละกะดาโปเกนิโปกิกิดาอุ้ยอุโมงค์นี้สวยพาดูอาดูวิดอแล้วก็อายอน Find a way โอ้ซิซานิกี้โอ้โหมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะมาอีกชั้นหนึ่งชั้นที่2แล้วนะคะโอ้ซิซานิกี้จิโบโนมาเลส พี่ลิต้าเอาน้ำผึ้งผสมมะนาวไหมคะไม่เอาค่ะพี่ลิต้า <laughs> ยังติดใจ Baby Monster อยู่นะคะไม่น่าตามน้องเลยอย่าบอกนะว่าลง checkpoint อ่ะนานไม่ลงค่ะ นานไว้ก่อน Baby Monster get ready here we come อู้เตเดตา เตเดตา โอ้อันนี้คืออะไรดาวเสาร์นะคะขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอันนั้นดาวหางฮาเล่ร้องเหมือนกันอะเจ้าฮาโอ้อันนี้คืออะไรอะวงเวียนเหรอวงแหวนค่ะพี่ลิต้า <laughs> วงเวียนนั่นมันเอาไปใช้ในคณิตศาสตร์ของพี่ลิต้าวาดวงกลมเหรอคะ The Baby Monster Get ready here we come My Baby Monster จะ comeback อีกรอบหนึ่งพี่ลิต้าเริ่มเบื่อเพลง Forever แล้ว <laughs> เย้นี่โอ้โห flow มาก flow มากวู้สวัสดีค่ะน้องมีนชอบกินไก่เพื่อทำไมน้องมีนถึงจอยทันตลอดเวลาเลยคะขยันขันแข็งจังขยันขันแข็งคืออะไรวันนี้เราน่าจะได้ประมาณ 4-5 หอคอยเนี่ยนะคะเย้ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะอันนี้คือกระสวยอวกาศเหรอคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เหมือนแคปซูล something นี่เล่นแบบ flow มากเลยนะคะมาเจอดาวแล้วรู้สึกว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ Oh my god Oh my god อลังการเกินไปโอ้เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะไปไหนไม่รู้นะคะกำลังอึ้งอยู่โอ้กระโดดไกลกระโดดไกล Baby Monster อ๋อนี่อันนี้เป็นการกระโดดจรวดนะคะแล้วก็ UFO เฮ้ยมีพี่ลิต้าอยู่ในนั้นด้วยอะงงมากพี่ลิต้าตัวปลอมเฮ้ยสวยมากเลยทุกคนโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้โอ้ยมีพี่ลิต้าอยู่ในทุกยานทุกคนเดี๋ยวจะต้องคิดแน่ต้องมีคนคิดว่าเป็นพี่ลิต้าตัวจริงยืนค้างอยู่แน่ๆเลยฮ่าฮ่าเฮ้ยได้แล้ว Oh my god สวยเกินไม่มีที่นั่งในสังคมนั่งนี่ก็ได้พี่ลิต้าอยู่บนพี่ลิต้าอีกที Congratulations you win Galaxy Tower นะคะสวยมากสวยมากหอคอยนี้ปังปุริเย่เป้ปุริยังมากสวยมากเป็นหอคอยที่สวยที่สุดแล้วว้าวที่สุดแล้วแหละ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงโทมัสเอาไปเลย100 เต็ม 10 Happy Birthday ด้วย ต่อไปนะคะจะเป็นหอคอย Kit Kat Tower นั่นเองนะคะ Kit Kat นี่ไม่ใช่พี่ลิต้า Kit Kat แต่ว่าเป็นตัวช็อกโกแลต Kit Kat นั่นเองนะคะ และน้องๆอาจจะเข้าใจว่าพี่ลิต้าเนี่ยชื่อว่าริต้าคิทแคทแปลว่าพี่ลิต้าชอบกินคิทแคทหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะคะ แล้วพี่ลิต้าก็ไม่ได้ชอบกินคิทแคทด้วยนะคะคิทแคทชื่อของพี่ลิต้าเนี่ยไม่ใช่สะกดด้วยตัว K นะคะสะกดด้วยตัว C นั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าที่มาเนี่ยมาจากอะไรพี่ลิต้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> วันนี้นะคะพี่ลิต้ารวยนะคะ donate ให้ทุกคนคนละร้อย <laughs> คนละร้อยไม่ใช่หรอกวันนี้น่าจะเล่นไม่กี่หอคอยนะคะ โอเค เพื่อการไม่เสียเวลาแล้วเข้าไปกันเลยดีกว่า นี่ยี่หว่าค่ะนี่ช็อกโกแลตนี่คิทแคทชอบนะคะ ซื้ออะไรดีคะพี่ริต้า นี่มันคิทแคทยักษ์นี่นา จริงด้วย นี่น้องยี่หว่าเป็นคนสร้างนะบรึ้งเข้ามาแล้ว หอคอยดูแคบๆนะคะอู้แล้วก็มีเสียงเอื้อมาจากไหนอ่ะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นหนืดๆนะคะหนืดๆปึ๊บไม่เห็นโทมันลวกด้วยโอ้ยตรงนี้แคบมากโหแคบแล้วก็ลื่นด้วยพี่ลิต้าว่าหอคอยนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยกำลังจะหาทางรักไก่อุ้ยเรื่องนี้สอนให้ดูว่าอย่ารักไก่แต่จะรักอยู่ดี อย่าห้ามเลยค่ะ นี่เราก็ไปอันสุดท้ายเลย <laughs> พี่ลิต้าทำอะไรคะเนี่ยรักไก่ไงรักไม่ได้ บอกกับตัวเอง มันลื่นน่ะ baby เอ้ยมันลื่นน่ะ แววแวกระโดดก็ไม่ได้เหมือนกาวดักหนูเลยอะแวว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 โอ้ยมันลื่นนะแล้วมันก็หล่นด้วย The baby monster get ready here we come how to go เราจะต้องกะน้ำหนักให้ดีนะคะพี่ลิต้าว่า shift lock น่าจะไม่เฮ้ยมันล่องหนปะเนี่ยทำไมพี่ลิต้าไปไม่ได้ตลอดเลยอันที่สามเห็นปะเฮ้ยน้องตกกันเป็นเฮ้ยน้องตกกันหมดเลย ทุกคนไม่ใช่แค่พี่ลิต้านะไม่เห็นจะมีใครไปอันที่สามได้เลยอะพี่ลิต้าว่าไปอันที่สี่เลยดีกว่า ไม่ได้ อย่าหาลักไก่เลยค่ะ พี่ลิต้าก็ว่าอยู่มันแปลกๆนะคะ คือบล็อกมันล่องหนค่ะ ก็เลยไปไม่ได้ แต่ตอนนี้น้องทำให้มันไปได้แล้วนะคะ แต่พี่ลิต้าก็ยังไปไม่ได้อยู่ดี เย้ ไปได้แล้วอ้าวแล้วน้องตกอะไรอ่ะ มันลื่นๆนะคะ อย่าบอกนะว่า checkpoint ไม่มีอ่ะ oh my god เลยนะ checkpoint ไม่มีเหรอเนี่ย นี่ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ oh my god เหมือนจะไม่มี checkpoint อ่ะ checkpoint อันนี้อะไรเนี่ย ไปไงเนี่ย ไปไงเนี่ย เฮ้ยรักไก่เด้อกระโดดไปฝั่งนู้นเลย <laughs> เฮ้ยไม่ดีไม่ดี ไหนๆมันก็ไม่มี เย่เอาตรงนี้ให้ไปอย่างนี้นะคะฟึบโอเค เฮ้อ checkpoint ปะอ้าวหวังว่าจะเป็น checkpoint ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยอ้าว checkpoint ปะเมื่อกี้เช็คแหละเพราะว่าเรายังไม่มี checkpoint เลยเนี่ยรอดแล้วค่ะมี checkpoint อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป โอ้หอคอยสุดหวาดเสียวคิดแคทคุกคิกนี่ มี checkpoint อ้าวทำไมเราต้องตกทุกรอบที่ checkpoint อะชีวิตของเรานี่มันจะต้องประมาทหรืออย่างใด โอ้เอื้อกันใหญ่เลยทุกคน The Baby Monster เขาเอื้ออะไรกันอะเอื้ออะไรกันเนี่ย นี่พี่ลิต้าก็มาได้ เย่ you win เก้าอี้หมดแล้วเก้าอี้ครบพอดีเป๊ะ6 คน เย้6 คน กลับไปจุดเริ่มต้นตรงนู้นอ๋อ เป็นหอคอยสั้นๆนะ KitKat Tower ต่อไป กดไลค์ donate ให้น้องหน่อย โอเค 90 โรจัดไป จัดไปลูกเพ่โอเค เรียบร้อย ไปกันต่อ ต่อไปนะคะอันนี้คือหอคอย aesthetic นั่นเองนะคะ คือหอคอยความสวยความงาม เรามาดูกันว่ามันจะสวยงามอย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะ มีรูปดาวอยู่ตรงกลางอยู่นะคะ ดาวหกแฉกนั่นเองนะคะ มาดูกันเพื่อ ตอนนี้ยังไม่เจอ checkpoint นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ยากลองดูในเลื่อนน้องเขาไปลดกันตรงไหนอะ พี่ลิต้าเล่นแล้วยังไม่เห็นเลื่อนรถเลยก็เลยไม่รู้ว่าน้องเลื่อนรถกันตรงไหนเฮ้อตรงนี้แหละค่ะพี่ลิต้า ยังไม่มี checkpoint อีก มันอาจจะไม่ยากอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ แล้วโดนทีมันก็ยังไม่ตายไง มันจะเป็นแค่แบบเลื่อนรถนะนี่ เราได้ checkpoint แล้ว มา checkpoint อะไรตรงนี้ตรงนี้ง่ายนะเนี่ย ง่ายนะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่เป็นไรนะคะ เขาก็ปี checkpoint เป็นช่วงๆอะค่ะ เป็นปกติ เพราะมันไม่ยาก น่าจะไม่ยากทั้งหอคอยเลยแหละ จริงๆ ตรงนี้ก็ควรมีเช็คนะ เฮือเกือบหล่นไปโดนข้างล่าง oh my god นาทีชีวิต forever young <laughs> forever young นี่ค่ะ ไปขอบเนี่ยเราเล่นหอคอยมาเยอะนะคะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะเราก็เล่นตั้ง4 5 6 7หอคอยอ่ะเราก็เลยมีประสบการณ์ค่ะพี่ลิต้ารู้สึกว่าพี่ลิต้ามีแววนะคะ ที่จะตกไปโดย checkpoint ทำไงดี เออทำนั้น โอ๊ยมันไม่ไปให้อ่ะโตไปฉันจะเป็น someone เธอ someday เย้ ในที่สุดก็มาได้แล้ว หลังจากที่ใช้เวลาไป500ล้านปี <sighs> ประเทศไทยน้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียวเชียว <sighs> อยากได้ checkpoint อ่ะ กลัวกลัวตกตายแล้วจะต้องมาใหม่ เดี๋ยวก็คงได้เช็คอะค่ะนิดเดียว เย้ checkpoint แล้ว ไปไงเนี่ย ขวา โอ้ย ตามน้องทันขวาขวาซ้ายค่ะโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday เหมือนแบบว่าไล่ระดับความยากนะคะ ไม่ว่านานเท่าไหร่ โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday เสียว เสียวมาก อึ๊บ โอเค ฟึบไป ฟึบ เอ มาถึงกันเยอะ หนูรอพี่ลิต้ามาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วค่ะ เย้ ไป อีกสักหอคอยน่าจะได้อีกสัก 1 ถึง 2 หอคอยมาต่อไปน่าจะเป็นหอคอยสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะก็คือหอคอยไก่ทอดนั่นเองนะพี่ริต้าชอบกินไก่ก็เลยเห็นรูปโฆษณาแล้ววิงทรงวิงแซบน่ากินดีนะคะอุ้ยเพราะฉะนั้นกดใจให้น้องมีให้ donate ไหมอะเอาไป50โลนะเอ้าโอนเอ้าเป็นเจ้าของอยู่แล้วอะได้เล่นของไอรินด้วยไอรินคนไหนเนี่ยไอรินอ๋อไอรินคนนั้นนะคะไอรินคิดแคทน้องบอกรับรองง่ายๆยากแน่นอนแต่ว่าเป็นหอคอยสั้นๆนะคะวิงแซบเดี๋ยวไหนโอ้โคตรน่ากินเลยค่ะทุกคน โอ้น่ากินน่ากินน่ากินนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายรูปไก่เหรอคะพี่ลิต้าไม่ใช่นะคะถ่ายรูปปกไม่ใช่ถ่ายรูปรวมๆนะคะอ่ะเราไปกัน โอเคนี่นะคะข้างในก็จะประกอบไปด้วยไก่นะคะแล้วก็ขาวดำแล้วก็มีคนขายเอ้ามีพี่โทมัสด้วยชอบกินไก่พื้ นี่โอ้ ไก่มีไก่ร่วงลงมาด้วยไก่ไหมครับไก่ซื้อไหมครับจะกลับแล้วไก่ น้องนำเลยลูกอ้าวเอื้อกันเป็นแถบแอบกันเป็นเทือ อึ๊บนี่นะคะรักไก่รักไก่ไปแล้วหนึ่งเอื้อโอ้ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยพี่ลิต้าจะชอบพลาดอะไรแบบนี้ตลอดเลยอะและ checkpoint ก็ไม่มีทำไงดีพี่ลิต้าต้องไปไม่ได้แน่ๆเลย อุ้ยไม่พลาดโอเคเป็นครั้งแรกในรอบ665ล้านปีที่ไม่พลาดโอ้ เอาเหยียบได้เหรอ Amazing เหยียบได้คิดว่าเหยียบไม่ได้ซะอีก Baby Monster เอ้าไม่เป็นไร checkpoint แล้วเมื่อกี้คือเกิดอะไรขึ้นนะพี่ลิต้าลื่นเหรอหรือมันล่องหนน่าจะลื่นพี่ลิต้าลื่นเองดียังมี checkpoint เพราะพี่ลิต้าชอบแบบไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ลิต้าชอบลื่น ชอบกินไก่เบื้อ โอ้โหมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะมันกลืนนะคะสีแดงมันกลืนกับข้างล่างเกินกับกำแพงไปหมดเลยนะคะ checkpoint ไปน้องบอกไม่ยากค่ะน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละไม่ยากจริงๆไม่ยากจริง ปุ๊บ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 ตอนนี้ฉันยังไม่บอกใครโอ้นี่ฮะ เออ checkpoint ล่าสุดตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้เลยเหรออ๋อก็ถือว่าใกล้นะโอ้นี่มีตัวละครหลายๆคนด้วยมองไม่เห็นเลยค่ะอ๋อนี่เห็นแล้วไปฟุบไก่ฟู เย่ถึงแล้วไก่ฟู you win หอคอยไก่ tower โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับหอคอย Baby Monster Galaxy Tower Aesthetic Tower Kit Kat Tower แล้วก็ไก่ Tower ในวันนี้นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว Kitcat นะคะตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว Kitcat น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีเพื่ออ่านคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ใครที่ไม่มี IG ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะชื่อว่าริต้าคิทแคทนั่นเองนะคะช่วยกันกดติดตามให้ถึง 10,000 คนแล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะทาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ ฝากเสื้อ Rita Kitcat ในเกม Roblox ด้วยนะคะ มี 10 สีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวแดงน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเขาเขียนเช่นได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ในชีวิตจริงด้วยนั่นเองนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำตัวละ390 บาท ส่งฟรีมีของแถมจะน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์นะคะจะได้สิทธิ์รับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop เดี๋ยวกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย The baby monster get ready here we come.